ประเทศก็ได้เหรอครับ
เป็นเกียรติเป็นศรีเอาไปโม้ให้พ่อแม่ฟังได้แล้ว อืมก็
<laughs> เอาความรู้สึกแต่ละคนก่อนที่แบบได้ร่วมโปรเจกต์นี้
อูดีใจมากๆ
อืม
คือดีใจที่ ได้เล่น เอ่อภาพยนตร์หรือว่าซีรีส์ไทยอีกครั้งหนึ่งชื่อเรื่องว่า
อืม
Shine เนี่ยแล้วพอรู้ว่าร่วมกับกระทรวงพาณิชย์เนี่ย
จ้ะ อืม
ที่แบบว่าเอาของดีในประเทศไทยอ่ะเพราะเขา คือดูของดีในประเทศไทยทั้งประเทศไทยและต่างประเทศงั้นเขาหาของได้เยอะมาก
เออ อ่า
แล้วพอมารวมอยู่ในหนังเนี่ยมันเหมือนเวลาเราดูหนังต่างประเทศแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยของสิ่งนี้มันคืออะไร
อืม อืม
แล้วเขาจะอยากไปค้นหา
จ้ะ
อะไรเงี้ยคือเพราะว่ามันดีใจอ่ะที่เราเราเหมือนเป็นตัวแทนที่เราได้ส่งต่อสิ่งเหล่านี้แล้วมันจะอยู่กับเราไปตลอด ไม่ว่าเขาจะกลับมาเปิดเมื่อไหร่อ่ะเขาก็จะเห็นว่าของไทยมันมีสิ่งนี้อยู่นะมันไม่ใช่แค่
อืม อืม อืมอืม
รอยยิ้ม
จ้ะ
หรืออัธยาศัยหรือการท่องเที่ยวมันมีสินค้าหรือสิ่งต่างๆ
อืมอืม อืม
อีกมากมายเลยดีใจมากๆ
อืม จ้ะพี่มายล่ะครับ
ก็ดีใจมากดีใจมากจริงๆ
อืม
เพราะว่า ผมรู้สึกเหมือนการส่งต่อความรู้สึกดีๆ
อืม
ครั้งเนี้ยผ่านงานบันเทิงเนี่ยที่ผมอยากทำงานบันเทิงเพราะอยากให้ทุกคนที่ดูเรามีความสุขเนาะ
อืม อืม
แต่ครั้งเนี้ยมันคือการที่เราได้ support คนที่ คนที่เขามี product มี potential ตามตามต่างที่ต่างถิ่นอย่างเงี้ยแบบผมเป็นเด็ก
อืม
แต่ผมเป็นเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งก็ก็จะเห็น product แบบนี้มาตลอดตั้งแต่ตอนเด็กๆ แล้วรู้สึกว่าเฮ้ย หลายๆอย่างเนี่ย ฝรั่งเองหรือ ต่างชาติที่ไหนก็ตามเนี่ยน่าจะ น่าจะได้ลอง
อืม
น่าจะได้ใช้ ซึ่งโอกาสเนี่ยก็เป็นจังหวะที่ดี
อืม
แล้วแล้วอย่างที่พี่อ้วนเนี่ยบอกภูมิธรรมบอกว่าเฮ้ย มันเป็นเหมือนการรวบรวมความรัก
อืม
อืม
มันเป็นการเหมือนเอาความรักของทั้งคนที่ชอบในตัวมายอาโป ความรักในท้องถิ่นท้องที่ ความรักระหว่างงานบันเทิง และความรักที่จะ support ซึ่งความสวยงามของในท้องที่ต่างๆ มารวมกัน ไอ้นี่มันเป็นอะไรที่พิเศษและวิเศษสำหรับผมในการทำงานครั้งนี้ครับ
จากในฐานะที่เราอยู่ในอุตสาหกรรมซีรีส์วายด้วย
ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีไหมที่เราได้ใช้ตรงเนี้ยในการไปบอกคนทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกอย่างนั้นไหมครับ
ก็รู้สึกอย่างนั้นครับ เพราะว่าก็อย่างที่พี่ปอนบอกบนเวทีว่าเขาเคยลองทำแมนสรวง
อือหือ
X ทรงวาดหมายว่าเอาสิ่งที่ยังอยู่ในหนังเรื่องแมนสรวงอะ
อืม
ไป collab กับถนนทรงวาด
อืม
แล้วเขาก็ลงทุนเองหมดเลยแล้วเขาอยากลองดูว่ามันเป็นไปได้ไหมกับการที่ทุกอย่างที่เป็น
อืม
Product ไทยอะ
อืม
แล้วมา ปรับเรื่อง packaging ปรับสิ่งต่างๆให้มันดูที่มันเข้าถึงคนใน generation เนี้ยทั่วโลกอะ
อืม อืม
ได้ง่ายขึ้น
อืม
แล้วมันก็ success จริง ๆ ด้วย คือคือคือเราตามหา คือเราตามดูใน Twitter ตามโซเชียลต่างๆ ทุกคนก็ get กับความเป็นไทย แล้วเรารู้สึกว่า
อ่า
เฮ้ย โห ได้ร่วมกับกระทรวงพาณิชย์อะที่เขาเก่งกับเรามากอะงั้นมันมันมันต้องตรงจุดแน่ๆเลยอะเขาหาของมาแล้วเราคุยกันแล้วแบบดูเรื่อง
ค่ะ
Product เนี่ยมันน่าทำให้แบบโห
อ่า
สิ่งต่างๆของไทยอยู่ในชีวิตประจำวัน
อืม อืมอืม
แล้วคนได้เห็นมากขึ้นทั่วโลกเนี่ย
อืมอืมมีอะไรที่เราสนใจเป็นพิเศษไหมเอาเอาความชอบของเรานะที่อยากจะแบบนำไปอะไรอย่างเงี้ยมา
จริงๆเยอะมากเลยอะตั้งแต่อ่ะที่ยังไม่สิบแปดบวกก่อน
สิบแปดบวก
ไม่สิบแปดบวกมันจะมีทั้งสาโททั้งอุอะไรอย่างเงี้ย
เอาไปถึงว่า อ๋อหมายถึงว่าเขาเกษตรพี่
เนี่ยอันนี้
แอลกอฮอล์
ขอโทษพี่ผิดเอง
แต่ว่าสิบเจ็ดบวกแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแบบผมคนกาฬสินธุ์เองผมรู้สึกว่าผ้าไหมแพรวา
อ่า อ่า
บ้านเราสวยมากจริงนะ
อ่าอ่าอ่า
หรือว่าสมมติผมเคยไปบางที่จะมีขนมบางที่จะมีเครื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนั้นมันคือมันพิเศษมากๆจริงๆครับ
อืม อืมอืมอืม
แล้วผมคิดว่าความความเหมาะสมและจังหวะที่จะมาเข้าผสม
อืม
อืม
กับเรื่องนี้
อืม
ผมจริงๆแล้วมัน มันมีอะไรเยอะกว่าที่เราจะจินตนาการได้ตอนนี้
อืมอืมอืม
เดี๋ยวเรารอดูกันว่าในเรื่องจะมีอะไรบ้าง
อ่า อะไรบ้าง
คือโปว่าที่เอ่อที่เราสัมผัสง่ายๆคือเรื่องอาหารอาหารไทยนี่เชื่อว่าเป็นติดหนึ่งในห้าของโลก
จ้ะ อืม
เขาอย่างเช่นขนมนะ
ครับ
พวกเอ่อฝอยทองอะไรพวกนี้
จ้ะ
สมมุติว่าถ้าคนที่เห็นแค่สีอ่ะเราก็รู้สึกอยากกินแล้ว
อืม เออ เออ
ถ้าตัวละครสามารถส่งผ่านความรู้สึก ความอร่อยอร่อยในการกินอ่ะวิธีการทำเนี้ยเชื่อว่าคนต่างชาติก็ต้องเห็นความละเมียดตรงเนี้ยแล้วก็เดินทางมากินแล้วรู้จักกันมากขึ้น
เออ เออ อ่า อ่า อ่าแต่ก็ไม่แน่เราอาจจะในเรื่องเราอาจจะได้เห็นทุกคนเพิ่ม skill อะไรพวกนี้ด้วยไหมอาจจะเป็นไปได้
ทำไหม
ก็อาจจะมีบ้างเพราะว่าอย่างตอนที่โปเล่นละครเนี่ยโปเล่นละครเกี่ยวกับผ้าไหม
<laughs> เออ จ้ะ
โปก็ต้องเดินทางไปเพื่อดูวิธีการทำผ้าไหม
อืมอืม
ต้องเข้าใจ
ก็อย่างที่พี่มายบอกว่ามันละเอียดอ่อนมาก
อืมอืม
อันถ้าคือความเก่งของคนไทยคือไม่แพ้ที่ไหนเลยแล้วถ้าเราได้ส่งต่อรู้สึกว่า
ค่ะ
ทุกคนก็ happy แล้วพอเศรษฐกิจในพื้นที่เล็กๆเนี้ยรวมๆกันเยอะๆแล้วแบบเจริญเติบโตประเทศไทยก็เฟื่องฟู
เออ อืม อ่าเคยพูดถึงเรื่องของซีรีส์
ครับ
Shine พูดอะไรได้บ้าง <laughs> spoil อะไรให้พวกพี่แล้วก็ เอฟ ซี ได้ฟังได้บ้างยังไง
ก็อย่างแรกเป็นเป็นหนังเป็นซีรีส์เป็นซีรีส์ที่
อ่า
feel good
อืม
romantic comedy
จ้ะ
อืม
เออ
นะอย่างที่พี่ปอนบอกก็ผมเชื่อว่าความ
ค่ะ
feel good romantic comedy กับความความไทยในช่วงรัชกาลที่สี่
อืม
ผมว่าน่าสนใจนะ
อืมอืมอืมจะ
อืม
มัน
มีมุกอะไรที่มันแบบในยุคนั้นอย่างเงี้ย
เอามีแน่นอนมีแน่นอนแล้วก็มีมุกอะไรที่แบบเราเราเราทำมาใหม่ให้มันน่าสนใจเพราะว่า
อ่า เออ
คือส่วนตัวเองอ่ะผมอ่ะกับทีมทั้งหมด
จ้ะ
กับกับพี่อ้วนเนี่ยคิดเหมือนกันเลยว่า ถ้าเราทำอะไรแบบเดิมๆมันก็ได้แบบเดิมๆดังนั้นถ้าเราเริ่มอะไรใหม่ๆสตาร์ทใหม่ๆแล้ว
อืม
สร้างอะไรใหม่ๆผมว่ามันน่าสนใจกว่า
อืม
เรื่องนี้ได้ได้รับอะไรพวกนั้นแน่นอน
จ้ะเออ
เพราะว่าหลังจากที่แบบ แอบถามมาว่าแบบคนเขียนบทเป็นใครหรือแม้แต่ว่าทีมตากล้องหรือว่าผู้กำกับอีกหลายๆคนเนี่ยเป็นใครก็โหรับรองว่า
จ้ะ มันคุณภาพเนาะ
เล่าทุกอย่างได้แบบว่ากลมกล่อมและภาพที่สวยงามแล้วเข้าถึงคนทั่วโลกแน่นอน
อ่าอ่า
เคยได้ยินแฟนๆ บอกใน Twitter อยากดู
ครับ
รักกันไปวันๆมาแล้วครับวันนี้
อ่า แสดงว่าอ่าความโรแมนติกอะไรมันต้องสอดแทรกเข้าไปในแบบกลมกล่อมแน่นอน
ใช่ก็
ปกติปกติเมื่อก่อนอาจจะเห็นมายโปแบบแนวต่อยตี
อ่
เออ
ไง ต่อยตีหรือไปทีก็
า
erotic เลย
อ่
เออ
ไอ้ตรงกลางระหว่างโรแมนติกเนี่ยมันจะได้เห็นเยอะขึ้นในเรื่องนี้
า อ่า อ่าได้ทำเวิร์กช็อปอะไรกันบ้างหรือยังคะ
อ๋อยัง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 เวิร์กช็อปยังครับ
แต่มั่นใจแล้วว่าแบบ
แต่ว่าผมผมมั่นใจนะมั่นใจในความโรแมนติกตัวเองนะ
อ่าไหนๆมันเป็นยังไงความโรแมนติกของเรา
อ่า
โอ้ยเดี๋ยวรอดู
อ่า
เออแล้วมีฉากป้อนฝอยทองก็ทำได้
รอดู
ก็
<laughs> น่าสนใจน่าสนใจน่าสนใจน่า
เมื่อกี้บอกจะกินฝอยทอง
อาจจะปาเข้าปาก
สนใจ
ไอ
เออ
อ่าแล้วก็ไป
้ไปการละเล่นเอาไป
แล้วก็ไป
น่าสนใจน่า
ก็ได้ ครับผม
เอ่อ
สนใจ
อ่าพูดถึงอย่างเรื่องชายได้แอบถามพี่ปอนไหมว่าทำไมถึงเป็นชื่อนี้อะไรเงี้ยได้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 ถามไหม
อืม ครับ
ที่มา
ยังถ้าไม่ไม่เป็นไรลองถามพี่ปอนก็ได้
ก็ ก็ก็อย่างที่พี่ปอนบอกว่ามันเหมือนแบบชายหรือในภาษาอังกฤษก็คือชายที่แปลแสงสว่าง
จ้ะ อืม
มันเหมือนทุกที่มันมีความหวังอะ
จ้ะอืม
คือไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหนอะ
อืม
ความความรักแบบแบบที่เป็นเพศเดียวกัน
อืม
หรือความรักในแบบที่ไม่ใช่สามัญเนี้ยมันเกิดขึ้นได้ ทุกที่มันมีความหวัง
อืม
งั้นเราก็ลองมองในมุมนั้นว่า สมมุติถ้ามันเป็นพื้นที่เล็ก ๆ เนี่ย
อืม
เราจะเล่าตรงเนี้ยยังไงได้บ้าง
อืมอืม
ความความสัมพันธ์ของแต่ละคนที่แบบ สมมติว่าแบบเจอหน้ากัน แต่ไม่สามารถแสดงออกกันได้ แล้วต่างคนต่างสับสนว่าแบบเฮ้ยอันสิ่งนี้มันคืออะไร เนี่ยมันก็จะเล่าอย่างเงี้ยแล้วมันน่าลุ้นนะ
อืมอืม จ้ะ
มันเหมือนกับแบบพ่อแง่แม่งอนอะ
เออเออ
ที่แบบที่แบบแบบติดตามไปเรื่อยๆอะ
ค่ะ
เออ
ไอ้เรารุ่นเดียวกันนี่
อ่า
ไอ้พ่อแง่แม่งอนรู้จักเหมือนกัน
อันนี้อันนี้ รู้อย่างว่าจะถ่ายเมื่อไหร่หรือว่าจะเริ่มงานเมื่อไหร่อะคะ
เออเออสตาร์ทกันเมื่อไหร่
ภายในปีนี้ครับภายใน
อืม
อ๋อภายใน
ปีนี้คือจริงๆทาง BeOnCloud มีโปรเจกต์อื่นด้วยนอกจากนอกจากทางเรื่องชาย
ใช่
อืม
อาจจะมีโฟร์มินิทมีอื่นๆด้วยที่ค่อยๆบอกออก
ครับ
อืม
มาแต่ว่าทุกอย่างเตรียมไว้หมดแล้ว
และอย่างที่ทุกคนรู้ครับ นี่คือประธานบริษัทของ BeOnCloud Music อ่
อ่า อ๋อ
มีโปรเจกต์
า
music มีอะไรอีกครับก็ก็
อ๋อ
ใช่
พยายามจะทำให้ให้ circle ทั้งหมดเนี่ยมันออกมา
อืม
อืม
balance มากที่สุดแล้วคือปีที่แล้วเราอาจจะอยู่ต่างประเทศเยอะแต่ปีนี้ก็อยากให้แฟนๆที่อยู่เมืองไทย
อืม
อืม
ได้ได้เจอหน้ากันเยอะขึ้น
อืมอืม
อืม
balance พอๆกับที่เราบินไปต่างประเทศเหมือนกัน
อืม ครับ
อืม
และและและที่สำคัญอย่างที่บอกว่าเรื่อง Shine ครับผมว่าความน่าสนใจของเรื่องนี้คือมันคือความธรรมชาติเช่นเคยที่เกิดขึ้นกับสิ่งที่
ครับ อืม
BeOnCloud ทำความธรรมชาติในการรักชอบหรือเลือกที่จะรักที่จะชอบอะไรอิสระตรงนี้มันเป็นสิ่งที่น่าสนใจและสิ่งที่เราควรจะเข้าใจมันว่ามันคือสิ่งที่สวยงามมาก
อืม อืม ครับอยากให้มาโปพูดถึงความรู้สึกที่เราได้ถูกเลือกจากรัฐบาลให้เป็นตัวเป็นสื่อกลางละกันที่จะแบบส่งต่ออะไรของประเทศไทยไปมันรู้สึกแบบยังไงกับตัวเองบ้างในโปรเจกต์นี้
ครับ
โปภูมิใจนะครับ
อืม
อืม เพราะว่ามันเหมือนกับ คือโปจะคิดเสมอว่าถ้าวันนี้โปไม่อยู่แล้วอ่ะ
จ้ะ
สิ่งอะไรที่เราได้ทำไว้ให้กับบ้านเกิดบ้าง
อืม
หรือทำไว้ให้กับแบบครอบครัวที่หรือคนที่เรารักบ้างอะไรเงี้ย งั้นวันนี้คือแบบคนที่เรารักมากขึ้นเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นแบบครอบครัวพ่อแม่แฟนๆทั่วโลกอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าถ้าเราได้ฝากสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกดีขึ้นน่ะ แล้วก็ทำให้คนได้รู้จักที่ที่เราเกิดมาโปรู้สึกว่าแค่นี้โปภูมิใจแล้วครับ
อืม อืม
แล้วก็ดีใจมากที่คือก็อย่างที่พี่อ้วนบอก แล้วเราใช้ความรักตรงนี้ในการส่งต่อความเป็นไทยให้ออกไปสู่สายตาโลกที่ได้กว้างที่สุด
พี่ไมค์สักนิดนึง
ก็เป็นเหมือนการได้ทำการได้เอาจุดแข็งของ BeOnCloud ร่วมมือกับจุดแข็งของทางกระทรวงพาณิชย์นึกออกไหมครับมันเป็นมันจะเกิดอะไรใหม่ๆที่น่าสนใจและที่สำคัญผมรู้สึกว่าการที่เราได้ได้ได้ support ใครก็ตามเราทำงานอะไรบางอย่างแล้วได้เราได้ support คนที่อยู่รอบตัวเราอย่างที่บอกว่าอ่า product ต่างๆจากหลายๆที่อ่ะ คือคือต้องเข้าใจนะว่าถ้าเราเคยไปต่างจังหวัดไปดูคนที่ไร้โอกาสจริงๆเนี่ย หรือโอกาสน้อยเขาน้อยจริงๆนะ
อืม
โอกาสที่จะโปรโมทเขามันก็ยากจริงนะเอออะไร
จ้ะ
อืม
พวกเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับในความรู้สึกของผมดังนั้นการได้ทำงานส่งต่อความสุขและส่งต่อความสุขด้านข้างด้วยให้คนรอบตัวเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญครับ
อืม
สุดท้ายก็ฝากแล้วกันเนาะรอติดตามโปรเจกต์
ครับ
Shine แล้วก็อื่นๆของเราสองคนแล้วก็บริษัทด้วยอะไรอย่างเงี้ยสักนิดหนึ่งว่าจะได้ชมกันเมื่อไหร่อะไรเงี้ยลอง
ครับ
บอกบอก เอฟ ซี เขารู้
ก็อย่างแรกเลยฝากติดตามโปรเจกต์ของกระทรวงพาณิชย์
จ้ะ
และ BeOnCloud ที่ทำร่วมกันก็จะดำเนินไปเรื่อยๆ
ครับ
แล้วก็ปีนี้ พี่มายฝั่งเพลงแล้วของโป๊เป็นในฝั่งการแสดง
ครับ
เออ
ก็รอติดตามครับคือ เรา
เอางี้ไม่ได้มีเรื่องเดียวอ่ะ
เออ
อ่า ไม่ได้มีเรื่องเดียวแล้ว
ในใน part คู่กันอะนะ
อ่า
อ่า
หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ย เราเล่นเราเล่นหรือเราแสดงแค่กันเองหรือเปล่า
อืม
ตอบเลยว่าไม่
อ่
อ่า
อ่าต้องรอติดตามว่าโปรเจกต์
า
เอ๊ะ
นั้นจะเป็นยังไง
ถ้าเขามีพรสวรรค์เรื่องการแสดงแล้วเขารักชอบการแสดงเขาก็ต้องได้เจออะไรที่ดีๆ
เอ
แสดงว่าเขา
แล้วก็ได้
อ
จะไปเจอคู่ใหม่
สร้างงานดีๆอะไร
อ่
ได้
นะครับ
า
เจอคู่ใหม่ใช่ไหมคะ
โอ้มันอะไรก็ตามเราไม่ได้เราไม่ได้
เออต้องต้องรอดูครับ
ไม่ได้ยึดติดว่าต้องเป็นคู่หรือไม่คู่อย่างนี้ดี
ใช่
ครับ
กว่าผมว่าผมว่าโปเป็นคนหนึ่งที่มีพรสวรรค์ในการแสดงแล้วก็รักในการแสดงมากดังนั้นโปควรจะได้ทำงานในจุดที่เขาเขามีไฟส่อง
เออ
ชัดอีกอีกแบบหนึ่งด้วยอย่างเงี้ยครับ
ครับครับจ้า
เขินแล้วเนี่ย <laughs> เอาพี่มายฝากสักหน่อยลูกเอาแบบเออ
เอาชมพี่บ้างชมพี่บ้าง
ก็
บันมิวสิกบันมิวสิก
พี่มายนี่
เออ
ซื้อคือรักดนตรีตั้งแต่เด็ก
จ้ะ
แอบพ่อแม่ซื้อกีตาร์
เฮ้ย
แม่ก็เอาแม่เอาแม่เอาไปทิ้งจน
มันมันเริ่มไม่ดีแล้วนะ
เออ
ทุกวันนี้สามารถแบบว่าเฮ้ยไม่ได้ฉันรัก
จริงๆ
เออ
แล้วเขายืนหยัดจนกระทั่งวันนี้เอได้เป็นผู้บริหารของ BeOnCloud Music
นี่เนี่ย
เราเชื่อว่าเขาก็จะดึงพรสวรรค์ของน้องๆในค่ายหรือใครหลายๆคนน่ะ
อ่า
มาร่วมกันแล้วเขาจะทำให้
จ้ะ
ความสุขอะส่งผ่านบทเพลงไปถึงทุกคนอย่างแน่นอนครับผม
ค่ะ อ่าอ่า
ก็เชื่อว่าความรักความรักและ passion ไม่ว่าจะกับวงการไหนกับเรื่องไหนมันเป็นสิ่งที่สำคัญก็
เออ จ้ะ
อยากจะทำให้มันชัดขึ้นมากๆในปีนี้
อ่าจ้ะ
ส่งต่อความสุขและ enjoy ร่วมกันทั้งปีครับ
สนุกแน่เนาะสนุกแน่
ครับ อะไรนะฮะ
ศิลปินเบอร์แรก
ก็นี่มีมีที่ co กับทางพี่สแตมไปใช่ไหมครับจริงๆจริงๆทาง
อ่า
BeOnCloud Music ก็อยากจะได้ทั้งศิลปินที่มา joint venture ด้วยกันแล้วก็สร้างศิลปินใหม่รวมถึง support คือแฟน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 คลับเนี่ยคงอยากเห็นน้องๆในค่าย
อืม
บางคนได้ได้ได้มีการแสดงเกี่ยวกับดนตรีมัน
อืม
อืม
ก็แบ่งเป็นสาม section ประมาณนั้นที่ผมพูดไป
คือเขายังบอกไม่ได้แต่จริงๆเบื้องหลังเขาจีบอยู่
จริงๆอยากบอกแหละตอนนี้ทำการบ้านหนักมากแต่ว่า
อ่า
ก็อยากให้แฟนๆได้ได้ได้รับอะไรที่มีความสุข
อืม
ไม่ใช่แค่แฟนๆที่รู้จักเราอยู่แล้วนะครับในวงการเพลงมันยาก
อืม
อืม
ก็ขอพื้นที่เล็กๆให้
อืม
BeOnCloud Music ด้วยครับ
เย่โอเคครับรอติดตามครับขอบคุณมากคร
ครับผม ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุ
ับ
ครับขอบคุณ
ณมากครับ
ครับอินเสิร์ตหน่อยเด็ก
ครับขอบคุณครับ ครับ